ถูกต้องครับ
ถามเรื่องทักษิณ
อ่า
สสจะว่ายังไงเขาบอกว่าไม่ให้พูดเรื่องทักษิณ
พูดได้ไหม
กรณีของคุณทักษิณผมคิดว่าเป็นความชอบธรรมที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะต้อง
ครับ
ทักท้วงได้
อืม
ครับ
เหตุผลนะครับเพราะว่ากรณีของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย เราไม่ได้ขัดแย้งกับพรรคเพื่อไทยหรือว่าขัดแย้งกับคุณทักษิณเป็นการส่วนตัวแต่กรณีนี้เป็นกรณีของการขัดแย้งกับหลักการที่เขาทำไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นกรณีการจำคุกจริงหรือไม่
ครับ
จำคุกสักวันหรือไม่
อืม
แล้วก่อนที่จะไปสู่การพักโทษเนี่ยผมคิดว่าพักโทษคือปลายครับ
ครับ
แต่ว่าต้นเหตุที่บอกว่ามันก่อนที่จะพักโทษเนี่ยมันต้องมีการจำคุกจริงๆก่อน
เออ
เพราะฉะนั้นนี่แหละครับแล้วคุณ
เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะพูดคือพวกกระบวนการจำคุกจริงไหมไปโรงพยาบาลยังไงไม่สบายจริงหรือเปล่า
ป่วยวิกฤตจริงหรือไม่
ถูกไหม
ถูกต้องครับ
ผู้อำนวยการจุฬาโรงพยาบาลตำรวจว่าไง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์
อธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่ายังไงรัฐมนตรียุติธรรมว่ายังไงถูกไหม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้ว
เราทุกคนก็เข้าใจตรงนี้แต่ทำไมเขายังห้ามอยู่ล่ะอย่ามาพูดถึงทักษิณอย่ามาแตะทักษิณนะมันเป็นนอกเรื่อง
เขาที่บอกว่าเป็นนักโทษเทวดาที่จริงก็ไม่เทวดาหรอกครับที่จริงแล้วเขาเป็นประชาชนคนหนึ่งที่จะต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน
ครับ
อืม
กับนักโทษคนอื่นๆ
ครับ
แล้วคำเขาบอกว่าต่างคนต่างอยู่อะ
เช่นกัน ต่างคนต่างอยู่ผมให้สัมภาษณ์ไปค่อนข้างชัดว่าจะบอกว่าต่างคนต่างอยู่ก็คงไม่ได้เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดต่างคนต่างอยู่คุณก็ต้องเคารพกฎหมายแต่ถ้าเกิดวันใดที่คุณไม่เคารพกฎหมายเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะต้องติติงท้วงติง
อืม
เพื่อให้เห็นว่ากระบวนการในระบบทักษิณที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
รอบนี้เนี่ยมันเป็นรอบที่
ต้องบอกว่าสาหัสกว่าพรบนิรโทษกรรมนะ
หนักหนา ถูกต้องครับ
ผมจำได้ผมเคยเดินไปส่งคุณราเมศเข้าสภาเรื่องพรบนิรโทษกรรม
หนักหนาเลยครับ ใช่ ครับ
แล้วมันก็10 ปีมันวนกลับมาแล้วหนักกว่าเดิม
แล้วหนักกว่าเดิมอีกครับรอบนี้ครับผมยกตัวอย่างนิดนึงว่าสมมุติว่าคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีตามพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินปี 2534 เนี่ย สองคนที่จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ครับ
คือตัวนายกรัฐมนตรีและตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ที่ทำ
เพราะฉะนั้นแล้วสองคนนี้แหละครับที่จะต้องมีคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนว่า กรณีนี้เนี่ยคุณ มีที่ไปที่มาอย่างไร
อืม
อันนี้ยังไม่นับรวมนะครับว่าผมถึงเรียกร้องด้วยว่าองค์กรอิสระก็คือคณะกรรมการปปช.เนี่ยก็ควรที่จะเร่งตรวจสอบเรื่องนี้
อืม
กระบวนการทั้งหมดแหละครับว่ากรมราชทัณฑ์ทำถูกต้องไหมเมื่อ ไปรายงานตัวมามอบตัวแล้วส่งไปที่กรมราชทัณฑ์ไม่ได้อยู่คุกแม้แต่วันเดียวสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ปองครับ
ครับ
แล้วกลับกลายเป็นว่าเคลื่อนตัวไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ทุกองค์คาพยพที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบ
อืม
ถ่วงดุลตอนนี้ในสภาผมว่าฝ่ายค้านก็พูดได้ส่วนหนึ่งแหละครับ
เพราะไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคลหรือคนใดคนหนึ่งเป็นเรื่องของระบบ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เอาล่ะคุณราเมศ
หลักนิ
โอเคคุณราเมศเชื่อว่าสส
ติธรรมของประเทศ
ประชาธิปัตย์ก็จะหยิบยกเรื่องนี้
ถูกต้องครับ
ขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์
ใช่ครับ
นะครับ
แต่ยกปั๊บ
ครับ
และเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้
จะมี องครักษ์พิทักษ์ทักษิณไง
ผมว่าต้องมีแน่นอนครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ได้พูดคุยกันกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่ากรณีนี้มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกครับที่ต้องพูด
มันต้องมีแน่ๆไง
เพราะว่าตัวละคร
ประชาชนฝากไปถามไง
ถูกต้องครับตัวละครสำคัญคือคุณทักษิณชินวัตรเมื่อตัวละครสำคัญของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เกี่ยวข้องกับรัฐบาลถ้าเกิดไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐสสก็อาจจะพูดยากหน่อยแต่นี่มันเกี่ยวข้องกับรัฐบาลเกี่ยวข้องกับหน่วยงานของรัฐทั้งหมดผมคิดว่ากระบวนการตรวจสอบโดยฝ่ายนิติบัญญัติเนี่ยอันนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่เหมือนที่ อาจารย์บอกครับว่าประชาชนก็ฝากถามเหมือนกัน
ครับ คือเป็นสิ่งที่ทุกคนสงสัยแล้วก็ไม่มีใครตอบได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นก็ต้องไปถามกันในสภาถูกไหม
ถูกต้องครับ
โอเค ก็ต้องดูว่าเพื่อไทยจะใจกว้างไหมใช่ไหมหรือว่าเปิดโอกาสใช้เวทีสภาเป็นเวทีที่การพูดกัน
ใช่ใช่ใช่
ถกแถลงกันให้เหตุให้ผลซึ่งกันและกัน
ครับ
ถูกไหมครับ